โอเคยังเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาทำตำสนามหลวงนะครับส้มตำสนามหลวง <laughs> ส้มตำสนามหลวงเราก็จะมีมะละกอ มี green bean green bean ถั่วเขียวนะครับถั่วเขียว ถั่วยาวเมืองไทยหาซื้อไม่ได้ เพราะว่ามัน weekend แล้ว มันวันอาทิตย์แล้ว ของไม่มีแล้วนะครับ ส่วนมะละกอเนี่ย <coughs> เราไปซื้อมาจากร้านอินเดีย เป็นมะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์ของประเทศอินเดียนะกรอบดีเหมือนกัน กรอบ กรอบดีกินดีตำดีตำกินดีเหมือนกันนะเรามาทำส้มตำเราจะใส่มะเขือเทศราชินีใส่กระเทียม กระเทียมกีบจากประเทศจีนนะครับกระเทียมกีบแล้วพริกขี้หนู พริกขี้หนู เหมือนพริกขี้หนูจินดาบ้านเราไหม <laughs> เหมือนนะแต่มันเป็นพริกขี้หนูจินดาจากประเทศอินเดียนะครับ ประเทศอินเดียเราจะตำเดี๋ยวให้ดูตำพอเป็นพิธีนะเราจะตำให้ดูเป็นตำสนามหลวงครับตำตัวนี้เป็นสูตรสนามหลวงนะครับ สูตรสนามหลวงใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมตำกระเทียมก่อนตำกระเทียม เราทำส้มตำสนามหลวงครับวันนี้ไม่มีอะไรทำตำส้มตำสนามหลวงวันอาทิตย์มันเงียบวันอาทิตย์มันเงียบที่จริง ปีนขึ้นล้างครัวก็ดีนะ แต่ว่าไม่ปีนแล้วแหละเพราะมาตำส้มตำดีกว่าตำใส่พริก เอาเยอะไหมนะหนึ่งสองพริกสัก 7 เม็ดแล้วกันหนึ่งสองสามเจ็ดเม็ดพริก7เม็ด So today I gonna show I no I gonna show I gonna make a Thai green papaya salad in Thai green papaya salad. We have a trade green papaya, raw green papaya. We have five green beans. We have tomato, cherry tomato. We put salmon and salmon. We will make like a Thai green papaya salad with salmon. It's like a salmon salad, like salmon salad, but we use papaya to mix it. Okay. ตำพริกก่อน First you need to crush chili and garlic in ครกmortar in ครก <laughs> ภาษาอังกฤษเขาเรียกครกว่าอะไรวะยังไม่ได้คิดเลย <laughs> ยังไม่ได้คิด In anything you can crush it. เมื่อวานไอ้ลูกน้องคน คนล้างจานคนซีเรีย มันไปดู YouTube มาแล้วก็สอนทำปลามันบอกเป็นสูตรจากซีเรียเลย แล้วมันก็เอา เดี๋ยวไหนอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ลูกน้องคนซีเรีย มันไปดูเขาสอนทำอาหารใน YouTube แล้วก็ มันบอกว่าเป็นปลาปลามันไปเผาจนหนังปลาไหม้เกรียมเลยนะไหม้เกรียมทีนี้ก็ห่อมากินที่ทำงาน นึกว่าจะได้กินด้วยมันถามมันว่าเนี่ยอะไรมันบอก fish fish แค่นั้นแล้วอ้าวแล้วไปดูมาจากไหนก็ถามว่าไปดูมาจากไหนบอกจาก YouTube very good เลย very good เลยมันพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่บอก very good very good แล้วก็ทำไปก็ยืนดูสักพักได้ยินเสียง ปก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 ไหนวะ <laughs> มันตำกระเทียมใส่ถ้วยกระเบื้อง ดีนะวิ่งไปทัน <laughs> ผมบ้าเปล่าเนี่ย เอาสากหินเนี่ยไปตำกระเทียมใส่ ในตัวเนี้ย เสียงดังปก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 ไอ้ป้องป้องป้องอยู่เอ๊ะมันทำอะไรวะไอ้ตัวไอ้ที่จัดสแตนเลสก็มีมันไม่เอา มันบอกว่าไปดูจาก YouTube ไปเห็นมาจาก YouTube เขาสอนมันทำโอ้ยเกือบเสียจานไปอันนึง มันจะทำน้ำจิ้ม กินกับ ปลาให้น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่กิน น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างดีไม่กินจะไปกินสูตรอะไรของมันไม่รู้เนี่ยอย่าให้รู้นะว่ายูทูบเบอร์คนไหนสอนไอ้ อีนาดไอ้คนล้างจานเนี่ยจะตามไปด่ายันช่องเลยนะอ้าวเรามาทำ เดี๋ยวเรามาทำไอ้ ส้มตำสนามหลวงเราตัว ตำพริกกระเทียมแหลกแล้ว ตำพริกกระเทียมแหลกแล้วเราจะใส่ถั่วลงไป ใส่ถั่วลงไปครับ After we crushing the chili and garlic a little bit crush, it's not paste, just crush it, just crush it. แล้วก็จะใส่ we put the green bean, only green bean first. Now I'm gonna show you to cook, to make Thai green papaya salad in my style, okay? เราจะใส่ green bean ลงไป ตำพอมันแหลก Crushing it ตำ crush it by using you any whatever you want you have to make it crush. ตำไปนะครับตำตำสักพักตำแหลกแล้ว โอเค แหลกแล้วทีนี้เราจะใส่ ไหนวะ เอาไม่ได้เตรียมเครื่องเลยมันอยู่ในครัวไม่เป็นไรเราจะใส่ผงชูรส ส้มตำสนามหลวงต้องใส่ผงชูรสนะครับส้มตำสนามหลวงขาดผงชูรสไม่ได้เพราะว่า มันเป็นสูตรของเขา มันเป็นสูตรของเขา ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ นิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียว <laughs> มันเปลือง <laughs> ก็ไม่ได้ชอบกินชูรสเท่าไหร่หรอกนะ ผงชูรสอันไหนน้ำปลาอยู่ไหน อ้าว โอ้ย เอาทัพพีผิดอัน อ้าว เปลี่ยนทัพพีก่อน เราจะใส่ ผงเมื่อกี้เราใส่ผงชูรสลงไปแล้วเราไม่ต้องมาสนใจว่า คนจะไม่กินผงชูรสเราใส่ผงชูรสลงไปแล้ว ทีนี้น้ำปลาประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่งเพราะว่าเราจะทำเป็นที่เป็นที่นะครับส้มตำสนามหลวงเนี่ยเขาจะไม่ใส่เขาจะไม่ตำเยอะตำเยอะเขาตำครกต่อครกนะครับใส่ไป1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้านิดนึงมันจะได้นัวนะครับ มันจะได้นัว ส้มตำสนามหลวงต้องใส่น้ำปลาร้าตัวนี้เราใช้น้ำปลาร้าเข้มข้นแบบ เข้มข้นมากของตาพันท้ายนะครับ ของตาพันท้ายเดี๋ยวเขย่ากันก่อน เพราะว่ามันจะนอนก้นต้องเขย่า เขย่าปกติก็ คนทั่วไปเขาชอบ สมัยส้มตำสนามหลวงรุ่งเรืองเนี่ยมันยังไม่มีส้มน้ำตำส้มตำสำเร็จรูปนะครับก็จะใช้ส้มตำไอ้ปลาร้าปลากระดี่ปลาอะไรต้มเองหรือว่าไม่ต้มก็ได้ก็ใส่เป็นตอนๆเป็นตัวเลยไป แต่ทีเนี้ยเรา มาอยู่เมืองนอก เราไม่มี ปลาร้าปลากระดี่แบบนั้น มันก็เลยอาจจะไม่ตรงสูตรส้มตำสนามหลวงมากนักนะก็ใช้ไอ้ น้ำปลาร้าของตาพันท้ายแทนก่อนแล้วกันนะ ตาพันท้ายใส่ลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มตัวนี้ปลาร้าตัวนี้เค็มมากนะครับ Hello Hello เซียเซียคานโอ้ <laughs> long time no see. How are you? How are you? <laughs> What about the weather in India? มายังพันเต How are you? มายังพันเตสวัสดีเพื่อนละ <laughs> มายังพันเต เราใส่ เอ เออ good good เราจะใส่บีบน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็ประมาณช้อนหนึ่งไอ้ สัดส่วนเท่า ๆกันนะครับไอ้ทำ โอ้ yes, namaste. I forget it. Sorry, <laughs> sorry. เออลืมนึกว่าพูดมายังพันเตเป็นสวัสดีในไอ ภาษาฮินดีฮินดีนะครับ คนอินเดียเขาพูด ฮินดีกันนะ speak Hindi เราใส่น้ำมะนาวลงไปช้อนหนึ่ง ตาคั่งจบเอ้ย sorry น้ำลายหกเห็นน้ำมะนาวแล้วน้ำลายมันแตก โอ้ Mumbai is raining. Oh, raining there. Okay. Take care, take care yourself. เอาเราจะใส่ ไอ้ มะนาว chop ลงไปด้วยมะนาวสับมะนาวซอยใส่ลงไป มันจะพอดีแล้วแหละ ทีนี้ น้ำตาล น้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลปึกเราต้มเราเคี่ยวไว้แล้วใช้ใส่ไปสัก2ช้อนแล้วกัน ทีนี้ คนทีนี้ mix together. Okay, I will speak in English a little bit. We put the fish sauce 1 tablespoon, and then we put the ground preserved fish sauce is to make <laughs> today we will cook, no, we will make Thai green papaya salad. We have a green papaya from India. This I use the green papaya from India. We use the preserved ground preserved fish sauce a little bit, not don't use too much because it's very very salty. Okay, and then we use palm sugar sauce. Palm sugar ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ and then we put a little bit of lemon, 1 tablespoon, because we will make the taste is equally. All right, now stay make it, and then I will put a little bit โอ้ขอใช้เขียงก่อนแล้วกัน <laughs> A little bit cherry potato, cherry tomato ไม่ใช่ potato พูดผิด ใส่ลงไป ใส่เยอะเลยก็ได้ ไอ้มะเขือเทศเนี่ยครับ โอเค เราใส่มะเขือเทศลงไป ส้มตำนี้เป็นส้มตำสูตรสนามหลวงคลุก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 กันคลุกให้เข้ากัน The cereal man, they not come to work anymore <laughs> after we close 3 days, still not coming back. ทีนี้เราจะใส่ก็จะใส่ไอ้ส้มตำมะละกอลงไปแล้วน่าจะได้รสได้ที่แล้วแหละ ทีนี้ตำตำโอเคตำตำโอ้ยหอมตำเข้าไปครับ <laughs> After you put a raw papaya into it and then crush it, crush it. เดี๋ยวชิมก่อน ก่อนที่เราจะใส่ไอ้ ใส่ไอ้ ปลาแซลมอนลงไป เอ๊ะน้ำมันไม่ค่อยมี สงสัยต้องใส่ น้ำหน่อย เออรสชาติ อร่อยแล้ว ขาดเค็มนิดนึง ขาดเค็มนิดนึง เดี๋ยวจะใส่น้ำลงไปหน่อย ใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำดื่มเราเนี่ยลงไปหน่อยหนึ่งมันจะได้ เข้ากัน มันจะได้เนี่ยเอาละทีนี้ เราจะใส่ แซลมอนก็จะ put salmon into it. Okay, and then I will mix it. เราไม่ตำแล้วนะครับ เราไม่ตำแล้ว เพราะว่าถ้าตำแล้วเดี๋ยวปลาแซลมอนมันจะแหลกมันจะกลายเป็นป่นปลานะครับ โอเค We use our spoon to mix it the sauce and salmon, make the sauce and salmon อะไรเนาะเข้ากันอ่ะคนให้เข้ากัน นึกไม่ทันนึกไม่ทัน เออ <laughs> นึกไม่ทัน นะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะเท เราจะเทครับ โอเค ก็ put it in here. ส้มตำสนามหลวงครับ ส้มตำสนามหลวง สีสัน พอดูได้เนาะ It is called Thai green papaya salad with salmon. We use the papaya, green papaya from India. We have friend in India named Asia เซียอาคารเซียอาคารเซียอาคารอยู่มุมไบนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขอมา เนี่ยครับ เสร็จแล้ว ตำป่า เอ้ยไม่ใช่ส้มตำส้มตำสนามหลวงนะครับส้มตำสนามหลวง ส้มตำสนามหลวงนี่สมัยแต่ก่อน มาทำงานกรุงเทพใหม่ๆนะครับ พอเลิกงานเงินเดือนออกเลิกงานลูกพี่ก็จะพาไปกินส้มตำแถวหัวลำโพงก่อน หัวลำโพงนั่ง นั่ง ยังไม่กินหรอกไปเดินเลาะๆๆจน ดึกๆหน่อยก็จะพากันย้ายไปสนามหลวง ไปสนามหลวงก็จะไปนั่งกินส้มตำตามใต้ต้นมะขามต้นอะไรนะครับใต้ต้นมะขามใต้ต้น อะไรอันนั้นแหละแถวแถวสนามหลวงแต่ก่อนเขาให้ขายส้มตำได้กลางคืนดึกๆดื่นๆนะ พอไปเนี่ยเราก็นั่งกินเราก็เป็นเด็กน้อยเนาะเป็นแค่เด็กฝึกงานไปก็ ลูกพี่ก็บอกว่า บักหลานั่งทานี้เด้อนั่งกินตำส้มพระโตเดี๋ยวไอ้สิให้เอื้อยเพิ่นพาไปเหี่ยว พาไปเหี่ยว ลูกพี่ก็ ไปเยี่ยวให้พี่ผู้หญิงพาไปเยี่ยวนานกว่าจะกลับมาก็ ไม่รู้อะไรบอกก็จ่ายตังค์เสร็จก็กลับเลยอ่ะไปเข้ากลับมาสั่น ก็ไปบ่อยไปบ่อยบ่อยจนจะเป็นไอ้หนองใน ตายหรือยังไม่รู้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาละเดี๋ยวเราจะชิมโชว์ เดี๋ยวเราจะชิมโชว์ ก้อยปลาแซลมอนจะให้อร่อย มันต้องกินกับ เนี่ย ไวน์แดงนะครับวันนี้ตาคั่งได้ ไวน์แดงยี่ห้อสเต็กบีฟสเต็กนะครับ บีฟสเต็กเป็นไวน์ปี What year? ปีไหนวะน่าจะปี 2022 23 นี่แหละช่างมันเถอะเป็นไวน์จาก อาร์เจนตินาไวน์จากอาร์เจนตินานะครับตัวนี้กินดีนะ เราจะ มาชิมโชว์เอานิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวต้องทำงาน <laughs> เอาละ ตัวนี้เป็นส้มตำ สนามหลวงนะครับ เดี๋ยว เราจะไม่เอาชิ้นปลาตัวใหญ่ ส้มตำสนามหลวง เดี๋ยวล้างปากก่อน <laughs> ล้างปากก่อน ส้มตำสนามหลวงมันมีจริงๆนะครับเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว 20-30 ปีที่แล้วที่ตาคั่งพูดไปก่อนนั้นนะก็แค่ ให้มันดูสนุกสนุกไปแค่นั้นแหละครับจริงๆแล้วมีจริงแต่ก่อนเขาจะมาขาย ตอนหัวค่ำนี่เขาจะขายอยู่แถวลำโพงขายธรรมดาขายคนธรรมดาทั่วไปนะครับขายส้มตำอยู่แถวลำโพงพอตกดึกๆหน่อยเขาจะหาบใส่หาบขายนะจะหาบขายหาบย้ายไปแถวสนามหลวง พอตกดึกคนจะมาเยอะมากินส้มตำแถวสนามหลวงเยอะมากสมัยแต่ก่อนนะครับเอาชิมโชว์ละชิมโชว์ละ เปรี้ยวไปนิด ได้กลิ่นไอ สนามหลวงกับหัวลำโพงลอยมาเลยครับ มาอยู่อังกฤษเนี่ยก็จะเข้าปีที่ 18 แล้ว กลับบ้านก็ไม่ค่อยได้บ่อยก็ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนส้มตำนี่มันจะหายาก หายากพริกมันการขนส่งมันช้าครับ การขนส่งมันช้า ส้มตำเนี่ยจะไม่ค่อยได้กิน แล้วก็เมืองที่มาอยู่อ่ะมันไม่ค่อยมีคนแขกคนอินเดียใส่อยู่ เวลาจะไปซื้อมะละกอทีต้องนั่งรถไฟข้ามเมืองไปซื้อ มันจะเป็นมะละกอแขกกินแรกๆมันก็แข็ง เอ๊ะมันแข็งแต่กินไปกินมาอยู่ไปอยู่มา ก็พากันเอาหัวสวีทหัวอะไรมาตำกินกินแทนมั่งอ่ะนะครับเดี๋ยวนี้การขนส่งมันไวมากไวขึ้นไวขึ้นเยอะกว่าสมัยแต่ก่อน มันพวกเราก็เลยมีส้มตำกินทุกวัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องง้อแล้วเราส้มตำเดี๋ยวนี้
อุ้ยน่ากินจัง
พวกน้ำยาส้มตำอ่ะเอาแต่ไปกิน แต่ว่าน้าว่าเค็มไปนิดนึงมา <laughs> เค็มหรือเปรี้ยวไม่รู้
ไม่เป็นไรหนูกินได้ขอบคุณค่ะ
มันก็เลยไอ้ มันก็เดี๋ยวนี้มีไอ้น้ำปลาร้าสำเร็จรูป ยี่ห้อไม้ยี่ห้อมัมยี่ห้อ อะไรนะเห็นแต่ไม้ยี่ห้ออะไร ที่เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงยืนคู่กันอ่ะเออเดี๋ยวนี้ก็มาขายเลยแต่ละยี่ห้อก็ราคาแตกต่างกัน ขวดนึงแพงกว่าไอ้ เออ ยี่ห้อแบบนี้ ขวดแค่นี้ แพงกว่าไอ้ขวดนี้อีกนะครับ <laughs> How to get rid of the fishy smell is seafood when eaten raw? Actually, the salmon or tuna, we can eat it raw. But actually, why? So that why I put the fish sauce or preserved fish sauce to take off smell of salmon fishy or smell of fishy. You see in the plate. It's many people around the world eat the raw food. It's very popular of the world food. It's called sushi. Sushi is Japanese food, but actually I show you to cook to make it just Thai food. Actually, I don't like the smell of salmon too, so that why I put the preserved fish to reduce the smell of fish. Yeah, okay. <laughs> Hope it help. Hope it help. Okay. <laughs> Thank you, thank you. นะครับ เราก็มาเล่าให้ฟัง <laughs> โอเค โอเค goodbye เซียคานเราก็มาเล่าให้ฟัง ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลย เพราะว่าจะตอบเป็นภาษาอังกฤษตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็จะเลี่ยงๆไปนะครับ <laughs> เสร็จแล้วอ้าวนึกว่าจะโชว์อีก เสร็จแล้วให้เด็กไปกินแล้วครับเขาเอาไปกินแล้วเด็กๆชอบส้มตำสนามหลวงตำใส่ปลาแซลมอนใส่ วันก่อนตำส้มตำนานาชาติก็ใส่ปลาแซลมอนไปก็เขาก็กินได้ที่จริงปลาแซลมอนดิบมันกินได้ แต่ทีเนี้ยก็บางคนเขาไม่ชอบกินบางคนเขาไม่ชอบกิน บางคนเขาก็ไม่ค่อยกิน คนฝรั่งส่วนมากก็เขาก็ไม่เดี๋ยวนี้อาหารร้านอาหารญี่ปุ่นเกิดขึ้นเยอะนะครับ ที่อังกฤษคนก็เขามา มาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นกันเยอะ ร้านอาหารญี่ปุ่นแถวลอนดอนร้านดังๆนี่แพงนะ Good evening, Dimitri. Oh, I saw the news in Greece about the actor from UK. He have been found in the, I'm not sure, in the sea. Oh, it's sad news. Dimitri เขาเป็นคนกรีซนะครับ <laughs> Say hello กันเวลาเราไลฟ์โอเค Today I have to go now. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมส้มตำสนามหลวงของเรานะครับเป็นส้มตำที่มีตำนานมาเกือบ 20-30 ปีนะเผื่อใครยังไม่รู้ก็ลองไปค้นหา Google ดูมันมีจริงนะครับ See you again soon. เดี๋ยวคืนนี้ตาคั่งจะพาไปทัวร์ผีสิงเหมือนเคยเวลากลับบ้าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย